สิ้นแล้วหมอลำดังระดับตำนานคนแห่อาลัยเยอะมากๆนะคะ ในตอนนี้วันที่ 19 พฤษภาคมค่ะสำหรับหมอลำท่านนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถแล้วเป็นระดับตำนานเลยจริงๆค่ะ เป็นหมอลำดังที่มากความสามารถในเรื่องการร้องการรำเคยอยู่คณะหมอลำดังๆมาเยอะนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้มีการออกงานเรื่องหมอลำต่างๆ มีการออกผลงานเยอะแยะมากมายสำหรับหมอลำท่านนี้ นั่นก็คือทางคุณแม่ยาจิตนะคะ ทุกคนคุณแม่ยาจิตจิตสดาพรหรือคุณแม่สุกัญญาสารคามค่ะสำหรับคุณแม่สุกัญญาสารคามนะคะ ขอเรียกแบบนี้แล้วกันก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอไว้อาลัยด้วยนะคะสำหรับการจากไปในครั้งนี้ เชื่อว่าหลายๆ คนไม่ว่าจะเป็น FC หรือคนที่เคยติดตามตกใจกับเหตุการณ์นี้ค่ะ เหตุผลการเสียชีวิตนะคะก็คือสำหรับคุณแม่สุกัญญาหรือคุณแม่ยาจิตจิตสดาพรเนี่ยนะคะ ก็คือเห็นทางคุณแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรได้มีการออกมาโพสต์ไว้อาลัยโพสต์ไว้อาลัยบอกว่าไว้อาลัยยาจิตจิตสดาพรสุกัญญาสารคามหนึ่งครั้งเราเคยร่วมงานกันจากบ้านทองจันทร์โปรดักชั่นไม่เจ็บไม่ปวดแล้วเด้อแล้วก็บอกว่าไปดีถึงสุขนางยาครั้งหนึ่งเราเคยร่วมงานกันขอให้น้องไปร้องไปลำถึงแดนสวรรค์ผุนเด้อนะคะ แล้วทางคุณแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรเนี่ยก็ได้มีการออกมาบอกว่าเนี่ยรวมตัวนางเอกคณะอินทรีอีสานทองจันทร์โปรดักชั่นคุณแม่สุกัญญาเคยอยู่กับทางทองจันทร์โปรดักชั่นนะคะ ก็รวมนางเอกในสมัยก่อนๆตั้งแต่สมัยคือแบบเรายังไม่เกิดเลยแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีทางเพจหมอลำพันแท้ได้ออกมาโพสต์ไว้อาลัยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับการจากไปของทางคุณแม่สุกัญญานะคะ คือก่อนหน้านี้นะคะ ทางเพจหมอลำพันแท้ออกมาไว้อาลัยบอกว่า ยาจิตจิตสดาพรฉายาดาวร้ายผู้ดัดจริต ขอให้แม่เดินทางปลอดภัยบ่ต้องเป็นห่วงหยังเด้อแม่เศร้าเจ็บเศร้าปวดแล้วเด้อแม่ ไปร้องไปลำอยู่เทิงฟ้าผุนเด้อแม่ เกิดชาติหน้าขอให้ได้พบพ่อกันอีก ไปขอนแก่นภูเวียงเวลาไหนเนี่ยก็ไปหาแม่ตลอด แม่น่ารักเป็นกันเอง สมกับที่รักเราแม่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์คำเกื้องทองจันทร์นะคะเป็นอาจารย์ที่ดังมากๆในสมัยก่อนๆเนาะแล้วก็เคยอยู่ในคณะของเอพจนาทองจันทร์โปรดักชั่นก่อนที่จะไปอยู่กับวงหมอลำหลายคณะอาทิเช่นวงหมอลำหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์วงหมอลำเอมอภัสราหนูพานวิเศษศิลป์ก่อนที่จะออกมาหยุดพักรักษาตัว ด้วยโรคร้ายนั่นเองนะคะ สาเหตุของการเสียชีวิตนั่นก็คือ โดนโรคร้ายเนี่ยกัดเซาะนะคะ นั่นก็คือโรคมะเร็งนั่นเองค่ะทำให้ทนพิษกับโรคไม่ไหวก็เลยทำให้มีการจากไปในวันนี้วันที่ 19 พฤษภาคมนั่นเองค่ะ ด้วยรักและอาลัยยิ่งยาจิตจิตสดาพรค่ะ เนี่ยค่ะ คือคุ้นหน้าอยู่นะคะตอนนี้คุ้นหน้าอยู่นะคะ เป็นอีกหนึ่งคนที่เชื่อว่า ถ้าคนติดตามหมอลำมานานแสนนานจะรู้จักคุณแม่ท่านนี้ดีค่ะ เพราะว่าก็ได้ไปตามดู ผลงานเยอะนะคะ ผลงานของคุณแม่นี่เยอะมากๆเลยจริงๆค่ะ หลายๆคนก็บอกว่าให้เอาเพลงมาลงไว้อาลัย ก็บอกแบบนี้ แล้วก็ต่อมามีการมาโพสต์นะคะสำหรับดาวร้ายดัดจริตฉายาของคุณแม่ยาจิตจิตสดาพรหมอลำดีมากฝีมือ สมกับที่คนฮักคนหอมเจ้าเนาะแม่ เหลือไว้แต่ความดีและผลงานให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้เบิ่งได้ดู หมอลำทำนองขอนแก่น เปิดตัววงเอมอภัสรากรลำ สงสารเขาคนนั้นผู้แต่งอาจารย์คำเกิ้งทองจันทร์ มอบเพลงนี้ส่งแม่ขึ้นสวรรค์เด้อนั่นก็คือผลงานเพลงของทางคุณแม่นั่นเองนะคะ สามารถเข้าไปฟังได้เลยในเพจหมอลำพันแท้ค่ะ ทุกคนเป็นการแปะผลงานของทางคุณแม่ สุกัญญาสารคามหรือคุณแม่จิต อายาจิต จิตสดาพรค่ะก็มีหลายฉายาเนาะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเนี่ย ดาวร้ายผู้ดัดจริตนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่วงหมอลำมาเยอะมากๆ แล้วก็มากความสามารถ ได้ไปฟังมาแล้วสำหรับผลงานต้องบอกเลยว่าว้าวมากๆเลยนะคะ เป็นน้ำเสียงที่หมอลำแบบว่าทำนองขอนแก่นที่แท้ทรูเลยจริงๆค่ะ แล้วก็ ต้องบอกว่าการจากไปในครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยเสียใจอยู่นะคะ เพราะว่า สมัยเนี้ยก็เริ่มหมดไปเรื่อยๆนะคะสำหรับหมอลำที่ เป็นหมอลำระดับตำนานที่ความสามารถเยอะเป็นหมอลำที่เคยดังมาก่อนมากๆ ไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงการร้องการรำยุคสมัยนี้ก็เป็นหมอลำใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆหมอลำเก่าๆก็เริ่มที่จะหล่นหายไปตามกาลเวลาค่ะ มันก็จะมีเพจหมอลำบางเพจที่ยังย้อนรำลึกถึง เหล่าหมอลำแต่ละคนนะคะที่ได้มีการแบบว่า จากไปแล้วสำหรับทองจันทร์โปรโมชั่น หลายๆคนนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นวงอะไรเป็นอะไรมาจากไหน เพราะว่าคือแบบเกิดนานซะเหลือเกิน ก็ได้ไปสืบมาให้คร่าวๆแล้วนะคะสำหรับศิลปินที่เคยอยู่ใต้ชายคาทองจันทร์โปรโมชั่นเนี่ยหนึ่งคนเลยที่ดังมากๆนั้นก็คือคุณพ่อสาธิตทองจันทร์ค่ะ ที่เป็นเจ้าของผลงานเพลงที่ดังที่สุดแล้วนะคะ ในสมัยก่อนๆหลายๆคนน่าจะรู้จักดีสำหรับคุณพ่อสาธิตทองจันทร์คือสำหรับ คนที่อยู่ใต้ชายคาทองจันทร์เนี่ยก็มีคร่าวๆไม่ว่าจะเป็นสาธิตทองจันทร์เอ๋พจนาเดือนเพ็ญอำนวยพรชาญชัยจตุรงค์โอทองดวงอาลีชายอัครชาติสุนทรวงจันทร์แล้วก็มีนี่แหละทางคุณแม่สุกัญญาสารคามหรือคุณแม่ยาจิตนั่นเองนะคะคือเยอะมากๆเลยค่ะคือบ้านทองจันทร์นะคะใครอยากรู้ว่าเป็น วงอะไรมาจากไหนนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งบ้านที่เป็นบ้านเกิดเป็นจุดกำเนิดของหมอลำดัง หลายๆคนเลยทีเดียวค่ะสามารถไปติดตามได้ที่เพจบ้านทองจันทร์นะคะนี่คือเพจบ้านทองจันทร์ค่ะเป็นหนึ่งเพจที่ไม่ค่อยอัปเดตนะคะแต่ถ้าใครไปเลื่อนดูเนี่ยก็จะเห็นว่าออกมาแสดงความยินดีกับอดีตคนที่เคยอยู่บ้านทองจันทร์เยอะมากๆเลยนะคะออกมาพูดถึงผลงานไม่ว่าจะเป็นของเนี่ยเดือนเพ็ญเอพจนาชาญชัยจตุรงค์ ไม่ว่าจะเป็นของสาธิตทองจันทร์ทุกคนแล้วก็ มีผลงานหลายผลงานมากๆนะคะของคนที่อยู่บ้านทองจันทร์ค่ะเป็นอีกหนึ่งบ้านที่ ระดับตำนานแล้วก็คนที่เป็นแบบบรมครูเลยนะคะบรมครูเลยนั่นก็คือ คุณพ่อคำเกิ้งทองจันทร์ค่ะซึ่งเป็นแบบว่าหลายๆคนเป็นลูกศิษย์ของทางคุณพ่อนะคะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่อ่านชื่อมาบางคนยังมีชีวิตอยู่ค่ะแต่ว่าบางคนก็หล่นหายไปตามกาลเวลาอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะก็สามารถไปติดตามกันได้นะคะฟังกลอนลำเก่าๆฟังบทเพลงเก่าๆเพื่อย้อนรำลึกถึงทางคุณแม่สุกัญญาสารคามหรือคุณแม่ยาจิต ด้วยนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็ออกมาแจ้งข่าวให้เหล่าหมอลำรุ่นใหม่ได้รู้จักแล้วก็ออกมาไว้อาลัยด้วยกับการจากไปในครั้งนี้นะคะขอให้แม่ไปอยู่บนสวรรค์ไปร้องเพลงอยู่บนสวรรค์นะคะไปดีถึงสุขค่ะ